ครับตอนนี้ก็อยู่หน้าแถวตลาดนัด ตรงข้ามโรงพยาบาลเชียรใหญ่นะครับตอนนี้ก็อยู่ฝั่งโรงพยาบาลเชียรใหญ่นะครับ ก็ฝั่งหน้าโรงพยาบาลก็จะมีตลาดนัดนะครับเดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศตลาดนัดหน้าโรงพยาบาลเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชดูนะครับตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงเย็นกว่าๆครับ โอเคครับเดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆนี่ครับตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงเย็นกว่าๆครับอยู่หน้าโรงพยาบาลเชียรใหญ่ครับก็มีตลาดนัดนะครับของกิน ดูแล้วก็มีของกินขายเยอะครับ นี่ครับ ก็มีผลไม้มา นี่ครับอันนี้ขายทุกวันนะครับตลาดนัด
ใกล้จะพอวันนัดค่ะตลาดนัด
อ๋อ เฉพาะวันพฤหัสอยู่หน้าโรงพยาบาลเชียรใหญ่นะ
ค่ะ
อ๋อครับเอาน่ากินทั้งนั้นผลไม้อันนี้โลละ20เองนะ
ครับ
นี่ครับผลไม้ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศเรื่อยๆครับ นี่หมี่ก็มีครับ อันนี้ก็เป็นผัดหมี่ เป็นผัดหมี่ใช่ไหมครับ
ค่ะใจว่าตีนะคะน้อง
อ๋อ อ๋อใช่โอเคนี่ครับ
ค่ะ
อันนี้ถุงละเท่าไหร่ครับเนี่ย
กล่องละ10 บาทค่ะ
อ๋อกล่องละ10 บาท
ลองดูไหมคะ
เดี๋ยวซื้อสัก2 กล่อง
ค่ะ
จ่ายวันทุกพฤหัสใช่ไหมตลาดนี้
วันหัด
วันอาทิตย์วันเดียวสัปดาห์ละวันอยู่หน้าโรงพยาบาล
อ๋อใช่วันเสาร์ด้วยวันเสาร์
อ๋อหัดกับเสาร์นะ
ค่ะ
อ๋อของพี่ก็มาขายทั้ง2 วัน
วันเสาร์หยุดค่ะ
อ๋อหยุดครับอ๋อของพี่มาทุกวันพฤหัสนะ นี่ครับ
20 บาทนะคะ
เดี๋ยวฝากไว้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวมาเอาโอเคครับ
ได้ได้
นี่ครับตรงนี้ก็เป็นโรงพยาบาลเชียรใหญ่ บรรยากาศตลาด นี่ครับรถ ลูกชิ้นอะไรก็มีครับ นี่ของกินมีเยอะครับ ลูกชิ้นทอด
ลูกลานทอดค่ะ
อ๋อขายอะไรครับเนี่ย
ลูกลานค่ะ
ลูกลาน
ค่ะ
ถุงละเท่าไหร่
ถุงละ40ค่ะ
เขากินกับอะไรครับเนี่ย
ทำน้ำเชื่อมกินค่ะ ต้มแล้วก็ทำน้ำเชื่อม
น้ำพริกก็ได้ค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นแก้วก็มี
ค่ะแก้วละ20
แก้วละ20เดี๋ยวเอาสักแก้วหนึ่งแล้วกัน อันนี้แก้วนี่กินได้เลยใช่ไหม
กินได้เลยค่ะ
อ๋อครับนี่ครับ เขาเรียกลูกลานเชื่อมนะ
ใช่ค่ะ
ลูกลานเชื่อม นี่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับบรรยากาศตลาด ไก่ทอดก็มีครับ
สตรอเบอรี่นมสดไหมครับ
โอ้สตรอเบอรี่นมสด
ถุงละ20 บาทครับ
โอ้ครับมาขายทุกพุธ
ทุกนัดครับ
อ๋อตรงนัดวันเสาร์ก็มาขายด้วยไหมพี่
ครับ
อ๋อครับเดี๋ยวค่อยแวะมา
ครับ
นี่ครับผัดหมี่ก็มี ของก็อาหารสดก็มีครับไก่ นี่ก็มีคนละครึ่งด้วย นี่ครับ บรรยากาศตลาดนัด กุ้งก็มีขาย ไก่ทอด น้ำนี่ครับบรรยากาศ มีร้านผลไม้ รองเท้าก็มีครับ อันนี้ผัก เนื้อหมู ปลาสดก็มี นี่ครับอันนี้ถาดละ40อันนี้โลละ120โล90อ๋ออันนี้ขายเป็นปลาสดเลยนะ
ครับ
อ๋ออันนี้40นี่ครับ อันนี้เขาเรียกปลาอะไรเนี่ยคุณ
อันนี้ใบปอ
อ๋อปลาใบปอ
ครับ
อ๋อครับ โลละ80นี่ ก็แวะมาอุดหนุนได้ครับ เดี๋ยวผมเดิน ก็คึกคักดีครับตลาดนี้ นี่ครับ โอ้ปลาตัวใหญ่ นี่ครับทำกันสดๆเลย อ๋อปลามาสดๆเลยนะยัง
ครับผมยังเป็นอยู่เลย
เป็นอยู่เลยอ๋อทำกันนี่เลยตรงนี้เลย นี่ปลานี่โลละเท่าไหร่นะปลานิลใช่ไหมครับ
70 บาทครับ
อ๋อ70นะนี่ครับ อ๋อเอามาจากบ่อของพี่เองเลย อ๋อครับ มาขายที่นี่ทุกวันพฤหัส วันเสาร์ด้วยไหม
วันเสาร์ด้วยครับ
เสาร์พฤหัสนะ อ๋อครับ นี่ครับกุ้งก็มี
แต่ก่อนได้ค่ะสดๆเลย
อ๋อกุ้ง โอ้ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ค่ะส้มตำมี220 บาท
อ๋อครับ นี่ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศเรื่อยๆ
ได้มั้งคะ
อ๋อหอยแครงก็มี อันนี้กุ้ง เขาเรียกกุ้งฝอยหรือเปล่าครับเนี่ย กุ้งเลยอ๋อครับ นี่ครับ โอ้ พวกปลาพวกอะไรมีเยอะ โอ้ยังดิ้นอยู่เลย อ๋อปลาดุกร้า ปลาบอกก็มี นี่ครับ ปลาโอ้ตัวใหญ่นะ โอ้ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ
ครับ
โอ้นี่ครับโอ้ยังเป็นอยู่เลย
มันเป็นอยู่
เป็นหมดจ้ะ
โอ้นี่ทำกันสดๆเลยนะ
ครับผมครับ
อ๋อครับอันนี้พี่ไปจับเองเลย
ครับ
อืมจากบ่อเลยนะ
ครับ
อืมครับ นี่ครับกุ้งก็ตัวใหญ่
กุ้งก็ยังเป็นนะครับกุ้งก็ยังเป็น
เออใช่
กุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำ
อ๋อกุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำ
อ๋อ นี่ครับ กุ้งแม่น้ำนี่โลละเท่าไหร่
โลตัวใหญ่400ตัวรองลงมา300ครับผม
อ๋อครับนี่ เขาแยกตลาดนัดหน้าโรงพยาบาลเชียรใหญ่ใช่ไหม
ครับผมครับครับ
ใครผ่านไปมาก็แวะมาซื้อได้ของพี่นี่มาขายสัปดาห์ละกี่วัน
อ่า สัปดาห์
มีวันพฤหัสกับวันเสาร์
วันเสาร์
หัดกับเสาร์ก็มาขายทั้ง2 วันเลยนะโอเคก็มาอุดหนุนร้านพี่ได้ ปลาแห้งก็มี
เอาจ้าจ้า
นี่ครับ ปลาดุกร้า อันนี้เขาเรียกปลาบอกใช่ไหม ปลาตรวจ นี่ครับ มาดูบรรยากาศ ผักก็เยอะ นี่ครับบรรยากาศตลาด มีหลายอย่าง นี่บรรยากาศเริ่มคึกคักครับตอนนี้ ขนมไข่นกกระทา ลูกละ1 บาทชิ้นละ5อันนี้ขนมรังผึ้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ไข่นกกระทา
ใช่ค่ะ
ก็ลูกละบาท
ไข่หงส์
อันนี้ขนมอะไรครับ
ไข่หงส์ค่ะ
ก็ไข่หงส์
จ้ามาอีกแล้วผักบุ้งจ้ะ
เดี๋ยวเอาไข่นกกระทากับไข่หงส์อย่างละ10 บาท
ได้ค่ะ
ก็เพิ่งเห็นไข่หงส์นะเนี่ย ยังไม่เคยกินเลย นี่ครับแวะมาอุดหนุนกันได้ 20 บาทนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับบรรยากาศตลาด ทอดมันก็มีครับทอดมันกุ้ง อ๋อกำลังทอดอยู่เลยฮะ
ค่ะ
อ๋อครับ ทอดมันกุ้งอ๋อข้าวเหนียวไอ้ก็เรียกข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดหรือว่าภาษาใต้เขาเรียกเหนียวกล้วยว่ะ
ค่ะ
อ๋อขายหลายอย่างเนี่ย นี่ครับก็มาซื้อกันได้ โอ้ของกินเยอะมาก
ตีกับไก่เลย
เดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆครับ นี่ครับบรรยากาศ อันนี้ อ๋อลูกชิ้น นี่ครับ ลูกชิ้นระเบิด นม มีแกงขายด้วยครับ แกงหอยก็มี นี่ครับแกงใต้เขาเป็น ลูกค้าเยอะครับ นี่ขนมหวาน อันนี้ขายเป็นถุงใช่ไหม ขนมหวานเอา
ถุงละ 10 บาทจ้า
ถุงละ10เดี๋ยว เอาเหนียวดำ10 บาทแล้วก็ข้าวโพดนี่10 บาท เขาเรียกบวชกงเนี้ย นี่ครับ ตลาดนี้ของกินเยอะครับ ก็ดู นี่ครับ อ๋อชื่อขนมทองม้วนอ๋อก็นี่กำลังทำอยู่เลยครับ อ๋ออันนี้ต้องนานๆไหมกว่าจะกินได้
ไม่นานค่ะกินได้เลย
เขาเรียกอะไรอบใช่ไหม
ต้มม้วนสด
อืมนี่ครับอ๋อมีกี่ไส้ครับเนี่ย
สองไส้ค่ะ
สองไส้ไส้อะไรบ้างครับ
มะพร้าวกับข้าวโพด
อ๋อขายยังไงครับเนี่ย
กล่องละ20 บาท7 ชิ้น
เอาสองไม้
สองกล่อง
ขายเป็นกล่องเหรอ
ค่ะ
กล่องเท่าไหร่
20 บาท
เอาหนึ่งกล่อง นี่ครับ นี่ครับขายที่ตลาดทุก สัปดาห์ละ2 วันใช่ไหม
ค่ะ
อืม นี่ครับทองม้วนสด อ๋อใครติดต่อก็เบอร์นี้ได้เลยนะครับ อ๋อ อันนี้เป็นสูตรของน้องเองเลย อ๋อนึกว่าแฟรนไชส์ไม่ใช่
ไม่ใช่แฟรนไชส์
อ๋อดีเลย
ได้ เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะเดี๋ยวลาดก่อนก่อน ก็เดี๋ยววันนี้จะเดี๋ยว อยากลอง
นี่เขียวเขียวเนี่ยอะไรนะเมื่อกี้
เป็นใบเตย
อ๋อใบเตย มันจะเพิ่มความหอมนะ นี่ครับ นี่ขายที่ตลาดอื่นด้วยไหม
ขายด้วยตลาดบ่อโลแต่ช่วงนี้ตลาด
อ๋อ ว่าช่วงโควิดนี้เปิดเป็นบางตลาดเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม ตอนแรกเดินผ่านนึกว่าเขาเรียกอะไรขนมรังผึ้งเพราะว่าที่ทำคล้ายๆกัน
อ๋อ ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครับ ก็ขายตามตลาดนัดนะส่วนใหญ่ นี่เป็นคนเชียรใหญ่เลยไหมครับ อ๋อเชียรใหญ่ นี่ครับแวะมาอุดหนุนได้ คนขายชื่อน้องอะไรครับเนี่ยชื่อเล่น
มุกค่ะ
น้องมุก
ค่ะ
อ๋อของร้านน้องมุกนะครับขนมทองม้วน อ๋อชื่อว่าทองม้วนสดเนาะ มีไส้มะพร้าวกับไส้ข้าวโพด แต่ถ้าลูกค้าจะผสมกันก็ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อืม
อันนี้คือทำผสมกันเลย
ฮะ
ทำผสมกันเลยอันนี้
โอเคครับ เสร็จแล้วใช่ไหม นี่ครับ ร้านน้องก็ลูกค้าเยอะมีคนรอคิวอีก
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> นี่ครับโอเคครับเดี๋ยวลองไปชิมดู